เอาเลย ต้องใส่ควนนำทางครับผม
แตกสิ
สวัสดีครับ วันนี้โอ้นโต้นอีสาน บ่มีคลิปลงมาลงให้เบิ่งครับ เดี๋ยวจิพามาเอามิ้มนะครับผม มาเอาผึ้งตีผึ้งครับ นี่ให้พรานเตอร์จัดการครับผม ถ้าลุ้นนำกันครับ พรานเตอร์กำลังบนบานศาลกล่าวครับผม ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ นี่ครับ อุปกรณ์ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ อยู่บ่สูงครับผม
ลงมาทาง
ทางพุ้น นี่ครับ กระดีเข้าไปเลย ครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ ใส่ธูปนะครับผม นี่ครับ โอ้ สวยๆ ครับ ต้องใส่ควนนำทางครับผม โอ้ อุณหภูมิร้อนมานี่ นี่ครับ พรานเตอร์ครับ พรานเตอร์กำลังตัดครับผม รังนี้ต่ำครับ ถือว่าบ่ยากครับ ควนลงต่ำเลยเตอ ปักดินไว้โลด ถ้าลุ้นหัวน้ำหวานนำกันครับ สิสวยบ่ครับ
บินมาใส่
เอาเลย เมาควันละ อันนี้ ครับ จับปลายไม้ไว้แล้วก็หนีบ สวยอยู่ครับ เอาเลย
น้ำมันหน่อย จับใส่ดี จับให้แน่สิตัด ได้
เดี๋ยวแป๊บครับผม ใส่ตัวช่วยครับ เอา หนีบ หมุนหมุนนำ หนีบเข้าไปลึกๆ มาแล้วครับ โอ้ สวยๆ ครับ เอา ปัดออก ไม่มีหม่องจับ เอา โอ้ สวยๆ ครับผม ครับ แก้เมื่อยครับ หวานๆ ถือว่าสวยอยู่นะครับ ติดตาอยู่ครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ